โอ้สวัสดีครับ วันนี้น้องผ้าไหมตื่นแต่เช้า มาออกกำลังกายลูกเอาเอ็กซ์ไซส์แก้หนาวนะลูกนะ เดินมาดู ด้านนอกหน้าบ้าน6:30อุณหภูมิประมาณ19องศานะครับ วันนี้ หนาวกว่าทุกวัน เอาลูกมาเอ็กซ์ไซส์แล้ว
ออกกำลังทั้งที
มาออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโอให้ป้าไหมดูลูก เอ็กซ์ไซส์เอ็กซ์ไซส์อ่ะ เดินมาลูก ทำงี้ลูก ตึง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 เอามาลูกมา
ออกกำลังเร็ว
ออกกำลังกายยังไงอะลูก
ไปย่างไปพูดย่างไปพูด
มานี่มาลูกมา
ย่างไปย่างไปนั่งไปไป
ป่าเดินมานี่ลูกมา
ไปสามารถจับก้นอยู่นี่แม่
มาเดินมานี่ลูกเดินมามาโอ้ เดินมาลูกมามาวันนี้แม่ป้าพาน้องผ้าไหมออกมาเดินตอนเช้า กำลังจะไปตัดต้นไม้ให้มันสะอาดนะครับผ้าไหมแลบลิ้นทำไมอะลูก ไม่สวยนะลูกนะ bye bye ผ้าไหม bye bye ก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บก่อน